หมวดเจ็ดรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ร่าง แล้วก็ผ่านประชามติ ในสมัยที่สังคมไทยอยู่ใต้อุ้งตีนรัฐอุ้งตีน รัฐประหารเนี่ย นะครับมาตรา แปดสิบสาม นะครับ รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้ว คือการบอกกับประชาชนว่าคุณอย่าริอาจข้ามชนชั้น มึงเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาต่อไป เป็นไพร่ก็เป็นไพร่ต่อไป อย่าริอาจมักใหญ่ไฟสูง ความโลภและความอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นกิเลสตัณหาและเป็นสิ่งชั่วร้ายซึ่งขัดกับศีลธรรมอันดีงามในสังคมไทย นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คณะรัฐประหาร ปี สองห้าสี่เก้า จงใจเขียนเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการเขียนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในรัฐธรรมนูญมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ารัฐบาลไหนขึ้นมาก็แล้วแต่คุณไม่สามารถพูดได้นะ ว่าคุณไม่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมันเป็นการ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน นะครับ <coughs> นะครับ นะฮะดังนั้นนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่ามันมีเรามาพูดถึงเรื่องกลุ่มพลังประชาธิปไตย เราจะเห็นได้ว่ามันมีกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตย อยู่ในสังคมไทยและพยายามที่จะโค่นล้มฆ่าฟัน พลังประชาธิปไตยไม่ไม่ให้เกิดขึ้น นับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาจริงๆก่อนสองสี่เจ็ดห้าอีกยังมี เอ่อก่อนสองสี่เจ็ดห้าก็มีความพยายามเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยมาแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับผมอยากจะพูดถึงก่อนที่จะพูดถึงว่าก้าวต่อไปของพลังประชาธิปไตยควรจะทำอะไรบ้างนะครับเรามาพูดถึงเรื่องปฏิปักษ์ประชาธิปไตยก่อนนะครับเออผมไม่ทราบนะครับผู้ดำเนินรายการผมมีเวลาอีกกี่นาทีครับ อีกห้านาที นะฮะโอเค เรามาพูดถึงเรื่องปฏิปักษ์ประชาธิปไตยกันก่อนนะครับ ผมคิดว่าโดย พื้นฐานแล้วนะครับมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆ นะครับนั่นก็คือกลุ่มทหารกลุ่มนายทุนแล้วก็กลุ่มเครือข่ายอำมาตย์หรือเจ้านาย ซึ่งกลุ่มหลังนะครับเป็นกลุ่มที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ประธานองคมนตรีหรือว่าพลเอกเปรมนะครับแน่นอนผมหมายผมผมพูดถึงกลุ่มหลังเนี่ยเครือข่ายเจ้านายเนี่ยแน่นอนผมหมายถึงรวมถึง เอ็น จี โอ บางกลุ่มด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ นำโดย นายแพทย์ประเวศวสีนะครับกลุ่มราชการบางกลุ่มด้วยนะฮะ ซึ่ง ทั้งทหารนายทุนและเครือข่ายอำมาตย์เครือข่ายเจ้านายเนี่ยถูกเชื่อมโยงและร้อยลัดกันด้วยเครือข่ายผลประโยชน์อันมหาศาล นะครับมีนักวิชาการท่านหนึ่งประมาณการไว้ว่างบที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อปีนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ มีการประมาณการความมั่งคั่งของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไว้ว่าอยู่ที่มีความมั่งคั่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านบาทต่อปี นะครับงบสำหรับราชเลขาธิการอย่างเดียวปีละห้าร้อยยี่สิบห้าล้านบาทงบสำหรับพระราชวังอย่างเดียวปีละ สองพันหกร้อยหก ล้านบาท งบ ค่าใช้จ่ายตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อย่างเดียว สองพันสามร้อย ล้านบาท งบประมาณเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเสด็จพระราชดำเนินอีกห้าร้อยล้านบาท นะฮะ นี่คือผลประโยชน์มหาศาลนะครับนี่คือผลประโยชน์มหาศาลซึ่งร้อยลัด คนกลุ่มนี้เนี่ย ให้อยู่ด้วยกัน นะครับร้อยลัดคนกลุ่มนี้ให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ แล้วก็ ทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ย เออ มีลักษณะมีแนวคิดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเองผ่านสิ่งที่เรียกเรียกรวมๆกันว่า ความเป็นกษัตริย์นิยม นะฮะ <coughs> ส่วนตัวผมเองนะครับผมมีความเชื่อเชื่อมั่นว่า พลังประชาธิปไตยในท้ายที่สุดจะต้องชนะผมเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า ถ้าเราอยู่ในอนาคตอีกยี่สิบปีอีกสามสิบปีแล้วเรามองหันหลังกลับมามองที่วันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นในทศวรรษสองห้าปลายทศวรรษที่สองห้าสี่ศูนย์และต้นทศวรรษที่สองห้าห้าศูนย์ไม่ใช่ต้นทศวรรษทั้ง ทั้งทศวรรษที่สองห้าห้าศูนย์ผมเชื่อว่าอีกสามสิบปีประวัติศาสตร์จะบันทึก ถึงเรื่อง ชัยชนะของ ขบวนการประชาธิปไตย นะครับ ไม่งั้นผมก็คงไม่มานั่งอยู่ที่นี่ในวันนี้ <coughs> นะครับ นะฮะเหตุผลที่ผมเชื่อว่าจะชนะ เพราะนะครับผมมีอยู่ สี่ห้า เหตุผลด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือโครงสร้างสามส่วนเมื่อกี้ทหารนายทุนเครือข่ายอำมาตย์และเจ้านายเนี่ย เป็นเครือข่ายโครงสร้างสังคมที่อยู่ในวัยชราภาพ เป็นโครงสร้างสังคมนะครับที่ตั้งอยู่บน นะครับ ขอนไม้ที่เก่าแก่ผุพัง นะฮะ องคมนตรีอย่างเดียวนะครับอายุเฉลี่ยขององคมนตรีปัจจุบันนะครับเอาอายุเฉลี่ยขององคมนตรีทั้งหมดแล้วมาหารด้วยจำนวนองคมนตรีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ปี นะครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีวันนี้เนี่ย อายุอยู่ที่เก้าสิบสองปีนะครับแล้วผมพยายามนึกนึกแล้วก็นึกมานานมากว่า ฝ่ายที่มีอุดมการณ์เป็นกษัตริย์นิยมจะหาใครขึ้นมาแทนพลเอกเปรมได้ ที่แรกผมก็จะว่าน่าจะมีความพยายามเอาคุณสุรยุทธ์ขึ้นมาแต่หลังจากที่คุณสุรยุทธ์เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผ่านอะไรมาผมคิดว่าคงสร้างบารมีไม่ได้นะครับผมไม่ผมมองไม่เห็นจริงๆว่าจะมีใครที่สามารถเอาลองนึกภาพแล้วกันนะอีกสิบปีจากนี้เนี่ย สิบปีจากนี้เนี่ย เออ ใครจะเป็นคนกลั่นกรองโผทหาร ผมนึกไม่ออกนะว่าใครจะมีบารมีเพียงพอที่จะมา กลั่นกรองโผทหารเหมือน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 อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นะครับดังนั้นเหตุผลแรกคือโครงสร้างเนี่ย มัน ผุพังแล้วก็ชราภาพ ผู้นำรุ่นใหม่ในเครือข่ายพวกนี้ไม่ได้เติบโตมามามาจากคนไม่ได้เติบโตมาในระบบอุปถัมภ์เหมือนอย่างเช่นเหมือนอย่างเช่น คนกลุ่มนี้ที่มันเติบโตขึ้นมานะครับนั่นนำไปสู่นั่นนำไปสู่เหตุผลที่สอง ก็คือพลวัตด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและโลกาภิวัตน์ นะครับมันทำให้ กลุ่มนายทุนต่างๆในสังคมไทยวันนี้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่ง ตราครุฑและเครื่องราช การมีตราครุฑและเครื่องราชไม่สามารถทำให้คุณสะสมทุน ได้ในปัจจุบันได้เยอะขึ้น ซึ่งมันต่างจากอดีตที่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในสถานการณ์สู้รบระหว่าง สองสี่เจ็ดห้าถึงสองห้าศูนย์ศูนย์ หลังจาก สองห้าศูนย์ศูนย์ เป็นต้นมาอำนาจมันอยู่ในมือคนคนเดียว นะครับอำนาจมันมันอยู่ในมือคนกลุ่มเดียวนะครับไม่ได้ถูกกระจายอำนาจงบทุกอย่างขึ้นกับอยู่กับส่วนกลางต่างจังหวัดไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการกระจายอำนาจ นะครับ มันจึงไม่เกิด การกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจนะฮะแต่หลังจาก แต่หลังจากมีการเลือกตั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับ มันทำให้มีนายทุนผู้เล่น หลากหลายมากขึ้นทั้งนายทุนส่วนกลางและนายทุนต่างจังหวัดนะครับกลายมาเป็นผู้เล่นทางเศรษฐกิจที่สำคัญโดยไม่ต้องแอบอิง อุดมการณ์กษัตริย์นิยม นะ ซึ่ง ซึ่งแต่ก่อนนายทุนจะสะสมทุนได้เนี่ยมันมันมันผมคิดว่ามันเป็นสองปัจจัยขึ้นหนึ่ง คือพวกนายทหาร คือพวกนายทหารพวกเอ่อพวกนายทหารพวกเนี้ยนะครับต้องการ proxy ทางเศรษฐกิจคือเข้าไปเล่นไม่มีความรู้เพียงพอไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเข้าไปเป็นผู้เล่นในทางเศรษฐกิจโดยตรงแต่การมีอำนาจทางการเมืองจำเป็นต้องมีฐานทางเศรษฐกิจผู้เล่นเหล่านายทหารเหล่านี้จึงคัดเลือกนายทุนจีนนะครับซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีความทะเยอทะยานทางการเมืองมาเป็น proxy ส่งตัวแทนมาเป็นผู้เล่นทางเศรษฐกิจให้ นะครับแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ นายทุนกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นมากขึ้นและสามารถสะสมทุนได้ด้วยความสามารถของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพา กับเครือข่ายอุปถัมภ์แบบเก่า นะครับเหตุผลที่สามก็คือกลุ่มทหาร ผมคิดว่ามันมีแรงบันดาลใจน้อยลง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความล้มเหลวของรัฐประหาร สิบเก้า กันยาไม่ได้เป็นแรงจูงใจที่ดีให้กับนายทหารรุ่นใหม่ ในการทำรัฐประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพของพลเอกสนธิบุญยรัตกรินนะครับที่ถูกสสประชาธิปัตย์ล้อมด่า นะครับหรือบทบาทอันน้อยลงของพลพลเอกสะพังกัลยาณมิตรเนี่ย นะครับทำให้ผมคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ทำให้นายทหารคนต่อไปที่คิดจะทำรัฐประหารเพื่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ต้องคิดหนักมากขึ้น นะครับเหตุผลที่สี่นะครับคือผมคิดว่าเครือข่าย เครือข่ายที่ผมพูดถึงคือทหารนายทุนแล้วก็เครือข่ายเจ้านายเนี่ยนะครับ มีเครื่องมือน้อยลงทุกวัน ในการหยุดยั้งเครือข่ายประชาธิปไตย นะครับรัฐประหารการใช้อำนาจแบบดิบๆนี่มันเอา